สวัสดียามดึกครับ วันนี้ออกมาดึกหน่อยออกมาตั้งแต่ตีหนึ่งกับตีสองครับ ปล่อยอวนหาเหยื่อปล่อยเบ็ดราวครับ มาดูปลากันครับปลาเหยื่อวันนี้ นี่ครับ มาดูปลาเหยื่อกันครับปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทะเลครับ ได้มาสัก สามสี่โลได้ครับ เดี๋ยวผมขอตัวเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวจะสว่างซะก่อน ตอนปล่อยเบ็ดผมจะไม่ถ่ายนะครับไม่ได้เอาที่ขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าเลยครับสาวเบ็ดราว โอเคครับผมขอเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับ ปล่อยเบ็ดราวเสร็จแล้วครับ ปล่อยเบ็ดแค่ร้อยตัวตอนนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วครับก็ตีสี่ครึ่ง เดี๋ยวมานั่งตกปลารอสว่างกันครับ เช้าเดี๋ยวค่อยไปสาวเบ็ดราว ปล่อยไว้แค่ร้อยตัวครับ ตกปลารอสว่างกันครับ จะมีกินหรือเปล่าไม่รู้ มีเหยื่อหมึกกล้วยสามตัวครับวันนี้ ตีไปแล้วหนึ่งคัน สว่างแล้วครับมาลุ้นเบ็ดราวกันดีกว่าปลาตกไม่กิน มาแล้วครับหนึ่งหางนึกว่าแห้วเบ็ดเกือบหมดแล้ว เกือบแห้วครับ ยังดีได้มาหนึ่งหาง นี่ครับปลาตาก เกือบแห้วครับ นี่ครับปลาตากเบ็ดราวตัวแรกของปีนี้ ตัวนี้สามโลได้ครับ สองโลกว่าๆสามโล น่าจะหมดลุ้นครับเบ็ดหมดแล้วเหลือไม่ถึงสิบตัว เอาเบ็ดราวเสร็จเดี๋ยวไปยกลอบปลากันต่อครับ เบ็ดหมดแล้ว เบ็ดหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปยกลอบปลากันต่อครับ เกือบแห้ว มาลุ้นปลารอบกันต่อครับปลาตกไม่กิน เบ็ดราวเกือบแห้วครับได้ปลาสากมาหนึ่งตัว ไซส์เกือบสามโลครับสองโลกว่าๆมาลุ้นปลารอบกันต่อเลยครับ มาดูกันว่าวันนี้จะมีปลาเข้ารอบไหม ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ มีแต่ปลาสลิดครับ สลิดหิน มาลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อเลยครับลูกแรกมีแต่ปลาสลิดสักหนึ่งโลได้ มาลุ้นลูกนี้กันต่อเลยครับจะมีปลาเข้าไหม ของในน้ำครับเรามองไม่เห็น มาลุ้นพร้อมกันเลยครับ มีพี่หลามสองตัว เฮ้ ลูกนี้มีฉลามสองตัวครับ แล้วก็ปลาเก๋าหนึ่งตัว มาปลาออกจากรอบกันครับ นี่ครับต้อยนกเขา ขี้หลามครับ แล้วก็พี่หลามครับอีกหนึ่งตัว มีปลาเก๋าอีกหนึ่งตัวครับ มาลุ้นรอบลูกที่สามกันต่อครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้ารอบปล่อยไม่ตรงหมายครับ ปล่อยไม่ตรงรูปลาเก๋า มาลุ้นรอบลูกที่สามกันต่อเลยจะมีตัวเข้าไหม ลูกที่แล้วลื่นไม่เจ็บนะครับพอดี หล่นใต้รอบพอดี ลุ้นพร้อมกันเลยครับลูกที่สามจะมีตัวไหม นี่แน่ๆครับสลิดหิน ปลาเก๋าก็มีครับ มีปลาเก๋าใหญ่สามตัวเก๋าทั้งหมดสี่ตัวครับลูกนี้ มาเอาปลาออกจากรอบกันครับตรงนี้มีเก๋าใหญ่สามตัวสี่ตัวครับ นี่ครับเก๋าไปโลกว่าครับตัวที่หนึ่ง นี่ครับสี่กิโลกว่าครับตัวที่สอง นี่ครับปลาจานตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับ นี่ครับตัวที่ห้า ถึงฝั่งแล้วครับ นี่ครับสภาพ บรรยากาศชายฝั่ง มาดูปลารวมกันครับ ปลารวมวันนี้มีปลาเก๋าทั้งหมด หกตัวครับมีไซส์ใหญ่ๆอยู่สามตัวไซส์โลกว่า มีฉลามสองตัวครับปลาเบ็ดราวครับมีหนึ่งตัวแม่แห้ว ปลาสาก ปลาตกไม่กินเลยครับ แล้วก็มีปลาเล็กๆอีกนิดหน่อยครับสลิดหินแล้วก็ปลาเหยื่อเหลือ วันนี้ก็ยังพอได้ตัวครับถือว่าไม่แห้ว ยังพอได้กับข้าวค่ากับข้าวครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ